เดี๋ยวเรามาแกะเปลือกดูนะคะ ดูหูดูก้านเนาะยิ่งฉีดไปก้านก็ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นี่ลูกโตอยู่แล้ว
ครับ
นี่ ดูเปลือกนี่ เปลือกนึกว่ามันยืดหยุ่นดีนะ
ถ้าเราไปเดินดูหลายต้นเขาจะบ่นแล้วแน่เลยว่าเราแกะเขาเล่นหรือเปล่า
นี่เนาะ เนี่ย แล้วก็แกะ นะ
นะ
เราชอบ
มือชาวสวนนะครับมือสวย
<laughs> ไม่ต้องชมก็ได้ ปลูกต้นไม้เยอะอ่ะ
ๆฮะ
นี่ แกะได้เหมือนเปลือกส้มอย่างนี้เลย
ครับก็คือเปลือกที่ดีต้องเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่จ้ะ นี่
ไปติดตามชมกันได้เลยคร
ลองไปแกะเปลือกตัวัเองดูนะคะ
บ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ นุชพามาชมสวนของน้องอาร์ตนะคะ แปลงที่เราเคยให้ดูในคลิปที่แต่งช่อไปนะคะ ตอนนี้แปลงน้องก็ได้ประมาณ 5 เดือนกว่าแล้วนะคะ ก็เราก็จะมาวิเคราะห์ว่าเราจะบำรุงยังไงให้สามารถเก็บได้แบบอยู่รอดปลอดภัยไปจนถึงเก็บนะคะ แล้วก็ได้ลูกใหญ่นะคะ ซึ่งช่วงนี้นุชเห็นว่าเหมือนใบมันตกเหลืองเนาะปุ้ยเนาะใช่ไหมคะ
ครับ
จะเห็นว่าทางนู้นนะมองไกลๆนะใบเขียวเนาะใบเขียวดี
ใช่ครับใช่
มาถึงในโซนที่ใบเขียวปกตินะคะ ต้นใหญ่ปกติเราก็ไม่ห่วงอะไรมากนะคะ แบบนี้ก็สบายๆอยู่แล้วดู ช่อก็เขียวปกตินะคะ แปลงนี้เขาแต่งสวยมากเลยนะว่าเนี่ยนะคะ พอเราพลิกมาก็ลูกเขียวปกติเลย ความดกก็พอดีนะคะ ก็จะแบกดกนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เดี๋ยวเราบำรุงไปนะจ๊ะ แต่มาทางเนี้ยนึกว่ามันก็เหมือนตกเหลืองอะแต่ว่า อาจจะเหลืองด้วยเพราะว่าลูกมันมีลูกเขาเยอะเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาดีไซน์ดู พอลูกโตแล้วก็ <laughs> ดูหนาตานะ
แต่ลูก อันเนี้ยมันเหมือนแบบถ้ามองมันเหมือนห่างนะ
จ้า จ้า
แต่ลองนับดูน่าจะเยอะอยู่นะ
เยอะเยอะแล้วก็แต่ว่า
ครับ ลูกมันเสมอ
ลูกเสมอดีแกะเปลือกดูไหม
ครับ ได้เดี๋ยวมาแกะนี่กันแกะดูนะฮะอันนี้ถ้าเป็นพวงก็จะประมาณนี้
จ้า
ลูกสวยอยู่นะครับ
สวยเลยลูกเสมอเปี้ยเลยนะคะ แกะดูเปลือก นี่ นี่เนาะเม็ดดำสนิท
ครับใช่เปลือกก็หนานะฮะแล้วก็ลองลอกดูนะครับ
ลอกดูแกะแล้วลอกดูได้เหมือนเปลือกส้ม
ครับอย่างนี้ก็คือเปลือกหนานะครับ
อย่างนี้นะคะเปลือกหนามีความยืดหยุ่น
แล้วก็คือไม่มีน้ำที่จะเปียกเยอะอะไร
จ้ะโตไปได้อีกนะ
นะครับ
อย่างนี้เนาะ
แต่สภาพแวดล้อมแบบนี้ครับผมแนะนำอย่างนี้นุชเราแนะนำเป็นประมาณว่า
ค่ะ ค่ะ
ให้ใช้สูตรตัวนี้ครับ ให้ใช้สูตร15นะครับ15เสมอแล้วก็15
ค่ะ
2 17บวกกัน
อ่า
นะครับแต่ทีนี้อัตราส่วนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าแปลงเนี้ยก็จะให้ใช้อย่างละ15เสมอประมาณ1โล15 2 17 1โลในการสร้างเนื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปกติในการสร้างเนื้อของสูตรกิฟฟารีนจะใช้ปุ๋ยสูตร20นะครับแต่แปลงเนี้ยค่อนข้างดกแล้วก็สภาพแวดล้อมที่เป็นหิน
จ้ะ
ก็เลยปรับนิดนึงส่วนสูตรนะครับก็จะมี15เสมอ1โล15 2 7 1โลแล้วก็โบโลแคลนะครับ
จ้ะ
ส่วนโบโลแคลแปลงนี้นุ่นเราเลือกเติมไป5ขีดเลยเนาะ นี่ครับใบตกเหลืองจะเป็นอย่างนี้นี่
โบโลแคลต้อง5 ขีด
ใช่ครับใบตกเหลืองดื้ออย่างเงี้ยคือใบเหลืองใช่
เดี๋ยวให้ปุ้ยก็ให้เติมไปเนาะ
นะครับ ครับโบโลแคล5ขีดแล้วก็ใส่เกตวอใส่
ค่ะ ก็ไปทางนู้น
แมกนีเซีย ใส่อะไรหลากหลายอย่างเลยครับคือจัดเต็มไปเลยเพราะว่ามีเวลาดูแลอีกประมาณ
ค่ะ
ก็อยู่ตรงนี้ครับเดิมอย่างนี้ มีเวลาอีกประมาณไม่น่าจะเกิน เดือนครึ่งเนาะเขาจะรีบเก็บแล้ว
จ้ะ ใช่แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่ เก็บก่อนเพื่อนเลยเนาะเก็บก่อนเพื่อนเลย
ใช่
ดูนี่ค่ะดูไกลๆใบก็เขียวดีแล้วก็มีการค้ำยัน
ใช่ครับ
เรียบร้อยแต่ยังไม่ได้โยงเนาะ
สวยงาม ใช่ครับยังไม่ได้
เขาก็อาจจะ
โยงยังนะฮะ
โยงหรือไม่โยง จ้า
ถ้าฝั่งนู้นดูฝั่งนู้นเนาะฝั่งนู้นก็ค่อนข้างที่จะใบเขียวดีนะครับ
ใบเขียวใบเขียว
ครับ
คือแต่เราอยากให้เห็นในโซนที่ใบเหลืองมากกว่าอย่างใบเขียวเนี้ยเราก็ไม่ห่วงเนาะ
ใช่ครับ เดินไปดูตรงนี้ไหมใบเหลือง
ใบเขียวก็ลูกเขียวดีแล้วนุกก็ว่าลูกก็เขียวดี
ครับ ครับ
เนาะ
ลูกเขียวดูยังไงเขาบอกว่า
นี่ คือจ้ะคือก่อนหน้านี้เขาก็จะมีการเขาเรียกว่าเปลี่ยนสี
ครับเข้าสี
เปลือกก็เข้าสีเปลือกก็จะเป็นสีน้ำตาลหน่อยแต่เวลาเราพลิกออกมาแล้วมันก็จะเขียวดีอย่างนี้
ครับ ใช่ จริงๆแล้วปกติด้านโดนแดดอะมันจะต้องแดงถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วก็พลิกมาเขียวแต่ตอนเนี้ยมันเขียวทั้งลูกสังเกตไหมฮะ
จ้ะ
ใช่
ลำไยลูกต้องเขียวนะเนี่ย
ครับลูกเล็กๆต้องเขียวนะครับ
เนาะถ้าเป็นสูตรเราคือต้องเขียวอย่างนี้
เม็ดในดำแล้ว เราแกะในนี้มาสักเม็ดสิคะ
อันนี้ค่ะ
นะครับเราแกะมาสักเม็ดสิคะว่าเป็นไงบ้าง
เม็ดในดำ
เม็ดในดำแล้วครับ
ดำสนิทไหม ยังไม่สนิทดี
เราจะซูมไปให้ดูนะฮะไหนนะ นะครับ
อย่างนี้เราสร้างเนื้อได้ยังคะ
ก็สร้างเนื้อได้แล้วแต่ถ้าเกิดลำไยดกเราจะสร้างเนื้อแบบทั่วไปไม่ได้
จ้ะ
จะต้องเป็นการสร้างเนื้อด้วยปุ๋ยตัว สูตรของเรานี่แหละที่บอกไปนะครับใช่
จ้ะ คือหมายความว่าแต่ละส่วนก็จะไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่ ไม่เหมือนเลยแต่ละส่วนไม่เหมือนกันก็เลยอยากจะบอกบางคนบอกเฮ้ยมึงเปิดสูตรสิวะ
ช่วงลูก จ้ะ
อยากจะเปิดสูตรนั่นแหละครับแต่มันไม่เหมือนกันจะเปิดยังไงอ่ะ
มันไม่เหมือนกันใช่แล้วเดี๋ยวเอาไปใช้แล้วเดี๋ยว
ใช่ มันไม่ได้ผลขึ้นมามาด่าผมอีก
บางช่วงเปลือกมาไม่ดีความดกก็ไม่เท่ากัน
<laughs> ใช่ ครับ
อีก
เพราะฉะนั้นก็คือผมเลยบอกว่าถ้าใช้ปุ๋ยกิฟฟารินกับเราผมว่ามันมีที่ปรึกษาไง
จ้ะ
เราคุยกันตลอดนะครับ
ใช่
อันนี้สำคัญเลยนะที่ปรึกษานี่สำคัญที่สุดเลย
ถูกต้อง แล้วเนี่ยน้องเขาไล่เชื้อราฆ่าแมลงแบบไม่มีเพี้ยขาวไม่มีจุก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะปกติถ้ารุ่นนี้ถ้ามีจุกดำมันก็จะมีขาวๆอยู่ที่จุกเนี่ยเนาะ
ก็จะฟ้องแล้ว ครับ
แล้ว
ดูเดินดูต้นนั้นนะคะ
ก็ต้องดูให้ดีๆด้วย
แดดมาแล้วค่ะเดี๋ยวภรรยาผมจะดำหมดนะฮะ
ดำอยู่แล้ว
นะครับ
ที่ต้นไหนฮะ
นี่ต้นนี้ต้นหนึ่ง
ต้นนี้
นะครับใช่
ฝนเพิ่งผ่านการตกของฝนมาฝน
ครับ
เพิ่งจะตกช่วงนี้มั้ง
แต่ลูกมันเสมอมากเลยนะฮะในช่อเนี่ยลูกมันเสมอมากๆเลย
ใช่
โอเคนะครับมองเข้าไปข้างในเดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะให้ดูข้างในนะฮะ
อะไร ได้ลูกเสมอเพราะว่าด้วยฤทธิ์ของ
ครับยาวไปถึงนู่นเลยนะฮะ
ท็อปเอ็นใช่ไหม
ใช่ครับรูดลิกของท็อปเอ็น
ด้วยฤทธิ์ของท็ เอ็น
นะครับ
เนี่ยเห็นนะคะอย่างเงี้ยเปลือกก็จะออกน้ำตาลนิดนึงแต่พอพลิกออกมาปุ๊บ
ครับ
เขียวปีเลย
แต่ที่เห็นความแตกต่างที่โดดเด่นของกิฟฟารีนคือลูกมันเสมอเบอร์เดียวในช่อ
ค่ะ ลูกเสมอเบอร์เดียวใช่เนี่ย
ใช่เนี่ยครับลูกมันเสมอเบอร์เดียวในช่อนะครับเขาจะสลัดขี้หูขี้ตา
นะ แล้วก็ใช้ไปใช้มาก้านใหญ่
ใช่ครับก้านใหญ่จริงๆนี่ฮะ
ก้านใหญ่เนี่ยลูกใหญ่แน่นอน
ท่อน้ำเลี้ยงใหญ่แล้วก็สำคัญคือ
จ้ะ
ตอนเนี้ยปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่เคยเจอก็คือยังไม่มีแปลงไหนแตกใบอ่อนเลย ต้นไหนแตกใบอ่อนเลยนะครับใช่ เพราะว่าเราเป็นไนโตรเจนก็ค่อยปลดปล่อยนะครับ
แปลงนี้ไม่มีเลยเนาะ ไม่มีการแตกใบอ่อนเลย
ใช่เพราะเรามีไนโตรเจนที่เป็น Top N ก็ค่อยปลดปล่อยมันก็เลยในการสร้างเปลือกคือค่อยๆได้รับเขาก็เลยจะไม่แตกใบอ่อนในช่อที่มีการตัดทิ้งนะครับ
ถ้าแตกใบอ่อนมันจะเป็นไรไหม
ใช่ ถามว่า ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่ามันจะไม่โตมันเลี้ยงแย่งอาหารแต่มันก็พิสูจน์ไม่ได้อะ ใช่แต่ถามว่าก็ไม่อยากให้แตกดีกว่า
ใช่
นะครับโอเคค่ะแดดมาแล้วค่ะ
สูตรเมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหม
สูตรเมื่อกี้อีกรอบนึงก็คือจะมี15
ว่าพ่นอะไรกัน
2 17นะครับ
จ้ะ
บอกเป็นตัวดีกว่าแต่ส่วนผสมต่างกัน
ค่ะ
15 2 17นะครับแล้วก็15เสมอ
ค่ะ จ้ะ
นะครับในการสร้างเนื้อนะครับอันนี้เป็นแปลงที่ค่อนข้างดกเลยต้องเปลี่ยนสูตร
ค่ะ จ้ะ
แคลเซียมโบรอนครับบอกได้เลยคือ5ขีด
ใช่
แล้วก็เทอร์โบ
ต้องเพิ่มเนาะ ต้องเพิ่ม
ไทอะแม็ก ถามว่าเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็แล้วแต่เจ้าของสวนเลย
เทอร์โบไบโอแมก จ้ะ
นะครับแล้วก็เทอร์โบไทอะแม็กแล้วก็มันจะมีตัว liquid ครับ แล้วก็มีเกรดวอลโอ้มีหลากหลายตัวเยอะเลย
ลิควิดไอออนช่วยในการ
ใช่ครับ แล้วก็
<coughs>
มันเป็นสูตรทำ ลูกโบ้ดีกว่า
ใช่ใช่
อันนี้ liquid เนี่ยขอไม่เปิดเผยเพราะเป็นสูตรลับของเรา
โอ้โห เดี๋ยวก็เปิดหมดแล้วบอกไม่เปิด
ห่วงฮะ นะฮะ ไม่บอกอัตราส่วนครับ
คือพอถึงขั้นตอนนี้จะต้องเป็นการเข้มข้นแล้วเพราะว่าเราจะต้องดูว่าบางส่วนก็ประคับประคองไปบางส่วนก็
ครับ ใช่ครับ ครับ
จะต้องแบบคือต้องพูดง่ายๆต้องพิถีพิถันนะในช่วงงานในช่วงนี้เนาะ
ครับ อันนี้ต้องว่ากันเป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลย
ใช่ค่ะอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยแบบ
มันไม่ใช่
ประคบประหงมเลย
มันไม่ยากิ้แล้วมันก็ไม่ง่ายใช่ไหมนุชมันไม่ยากแล้วมันก็ไม่ง่าย
ท งไม่ได้เลยใช่ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย บางทีเนี่ยดีดีไปแบบเนี้ยเนาะ
ครับดูต้นเนี้ย
บางทีอะ ไปเพี้ยนไปอะไรเงี้ยแต่อย่างนี้เราก็ไม่
น้องก็บอกว่าต้นเนี้ยครับนุชตอนที่ติดใหม่ๆมันจะเหมือนกระซ้าไม่ค่อยติดแต่พอตอนนี้โหยังดกเลย
ใช่ค่ะ
นะครับนะครับไปดูต้นนี้ป่ะ
ใช่ก็จะดูเนี่ยถ้าสมมติแปลงไหนใครไม่ดกเนาะอย่างเงี้ยมี 2
นะครับไป ฮะ ใช่ใช่ใช่
4 6เดี๋ยวนะ3 6 7 8 9 10 11 เม็ดน่ะแต่ว่านึกว่ามันลงกับตะกร้าได้หมดเนี่ย11 เม็ดน่ะเป็นลำไยกระซ้าไม่มีการโดดคนละเบอร์เลยเห็นไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แม้จะเป็นช่อเล็กช่อน้อยก็ลง
ก็ลงด้วยกันหมดได้
ตะกร้าได้หมดเพราะฉะนั้นใครที่ลำไยออกไม่ดีหรือติดไม่ดีเนี่ยอยากให้มาใช้ปุ๋ยเรานะคะเพราะว่าอะไรที่เรากังวลใจว่ามันจะลงตะกร้าไม่ได้อะนึกว่ามันลงได้เลย
ครับ
นะ
อันนี้เดี๋ยวก็ส่วนทางดินก็จะให้หว่านสูตร16ครับเสมอไปก่อน
จ้ะ
เพราะว่าถ้าลำไยดกในหว่านสูตรสร้างเนื้อไม่ได้นะครับต้องประคับประคองไป
และอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาเราใช้นิ้วบีบเนี่ยจะต้องไม่แตกใช่ไหมคะเปลือกที่ยืดหยุ่นเนี่ย
ครับบีบได้ไหมฮะ
บีบแบบสุดแรงเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เล็บก็ดำอุ้ยหลุด <laughs> มาบีบมันไม่แตกอะค่ะ
บีบ ฮะใช่
เนี่ยขนาดน้ำย้อยออกมามันยังไม่แตกโป้ออกมาเลยเปลือกหนา
ใช่ นี่ฮะ มันบีบต้องบีบเปลือกหนาครับเพราะถ้าเกิดบีบแล้วแตกเนี่ยผมบีบแรงเลยนะเนี่ย
จ้า แสดงว่าเปลือกกรอบเหรอ
ใช่ครับ
ไม่มีความยืดหยุ่นเหรอ
คือไม่ได้สร้างเปลือกมาดีเกินไปแต่เนี้ยเปลือกเนี่ยต้องบีบแรงพอสมควรนะครับ
เกี่ยวไหม ใช่ค่ะ อยากให้ย้อนไปในช่วงสร้างเปลือกผู้ให้พ่นอะไรนะคะที่ช่วย
ถ้าช่วงสร้างเปลือกจริงๆผม
ที่สำคัญเลยหลักๆที่สำคัญในช่วงสร้างเปลือก
ท็อปเอ็นครับ ท็อปเอ็นท็อปเอ็นแมกนีเซีย
ต้องใส่ท็อปเอ็นเนาะแล้วก็ อย่าหว่านปุ๋ยทางดินเร็วเกินไปเพราะว่าเปลือกจะเห่อะพอเปลือกเห่อะแล้วมันหนาๆ
ใช่ครับ ครับ
มันไม่ใช่เปลือกแบบยืดหยุ่นเนาะ
ครับ
ไม่ใช่เปลือกหนาแบบ
คือบางมันมี
ขยายได้
ปัญหาอีกนะนุชว่าทำไม
มันคือเปลือกเห่อะ
ใช้สูตรเราหว่านช้าจัง
จ้ะ
ถามว่าวันนี้ผมถ้าหว่านช้าไม่ดีครับมัน
นี่ประหยัด
ประหยัดนะครับถามว่าวันนี้มันก็ไม่จำเป็นถ้าไม่จำเป็นผมก็ไม่อยากซื้อหรอกเปลืองตังโล32
จ้ะ
บาทไม่ใช่โล50ลำไยอ่ะ จะมาใช้อะไรนักหนา
จริง
ใช่ จริงๆเลยนะฮะมันไม่ใช่แบบ
ตะพือหวานตะพื้ตะพือฉีดตะพื้ตะพือ
หวานบ้าหวานบอแม่งเต็มดอกก็หวานบ้าบอเขาแต่
มันก็ไม่ได้ ใช่จ้ะอันนี้กี่วันฉีดยาทีละ
อันนี้ประมาณ15 วันครับ
ใช่จ้ะแต่ถ้าเป็นช่วงใกล้ๆเก็บอย่างนี้ล่ะ
ครับก็คือง่ายๆเลยว่าวิธีของเราเนี่ยเป็นวิธีที่ทำแล้วลูกมันโต เพราะฉะนั้นน่ะมันไม่ใช่วิธีที่มันอาจจะถูกหลักวิชาการอะไรและถ้าทำแล้วลูกมันโตก็ทำตามก็แค่นั้นเองครับใช่
ต้องสงสัยอะไร
ไม่ต้องสงสัยอะไรแค่นั้นเองครับ
ก็เราทำแล้วมันลูกใหญ่อะ
ใช่ ทำแล้วลูกใหญ่ก็ทำตามที่มันลูกใหญ่
ประหยัดต้นทุน
มันไม่ใช่สวนเราสวนเดียวที่ลูกใหญ่มันใหญ่ทุกสวนนะ
คุ้มค่าเงิน
ไม่ใช่มีสวนเดียวด้วยมีไปโอ้โหกี่สวนนะ
จ้ะ แล้วทีนี้มาใช้ที่หลังได้ไหมอะ
ก็ได้ครับก็ได้
แต่ว่าต้อง
ใช่
อาจจะสุดอาจจะเข้มข้นหรือไม่ก็
ครับใช่มันไม่ต้องกังวลอะไรมากหรอกครับว่าปุ๋ยกิฟฟารีนจะแพงไหมจะ
ยังไงก็มีอยู่แล้ว
ยังไงถามว่า โหถ้าอยากให้ใช้ผมไม่ใช้หมดแหละ เรื่องบำรุงอ่ะ
อยากได้ตังค์จากลำไยแต่ไม่ลงทุนมันก็ไม่ได้จริงๆนะเหมือนลำไยเขารู้เนาะเหมือนเขารู้
ใช่ครับ ครับ อยากได้เงินล้านน่ะซื้อปุ๋ยยาถังละ300-400ไปไม่มีทางได้ล้านหรอกถ้าไม่มีเยอะเกิน
แงะ
นะครับเอาจริงๆเลยเนี่ย
พอแล้ว
เอาจริงๆเลยพูดแล้วอารมณ์ขึ้นนะเพราะบางทีมันไม่ใช่ไงแบบอยากได้ตังค์จากเขาเป็นลำไยก็งอนตายห่าเลย
จ้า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  จ้าจ้าจ้า
บำรุงก็ไม่บำรุงแต่จะเอาเงินเยอะ
โอ้ลูกเขียวสวย
พอเวลาเจออากาศเปลี่ยนหน่อยแตกซะงั้น ไปดูต่อนะครับโอเค
โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะเก็บ
ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องเราคือช่องอะไรคะ
ค่ะ ช่อง ทำสวนลำไยกับนายชาตรีนะคะ
นะครับแล้วก็
แล้วก็มีช่องทางเพจปุ๋ยกิฟฟารินเว้นวรรคด้วยนะคะกับลำไยปุ๋ยกิฟฟารินกับลำไยค่ะ
ครับ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นุชกับชาตรีก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ